พาณิชย์ทนยี่สิบสี่นะครับ ก็ ตัดสายไปแล้ว อ่า
ให้คุณสมพลมาคุยกันหน่อย
เป็นเป็นได้นี่แป๊บหนึ่งครับพี่พอดีพี่เขาเข้ามาตามเพื่อจะไปออกรายการนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
แม่งนักเลงติดบ้าน ไอ้เหี้ยโพสต์มือซะน่ากลัวเลย
อ่าตอนนี้ก็คือ คือทางพี่เขาก็มาตามที่บอกนะฮะว่ามาแจ้งนะครับว่า จะให้ไปขอเข้ามานะครับ กับครอบครัวของพี่โรเบิร์ตสายควันนะครับ คือตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบ้านนะฮะแล้วก็เมื่อกี้กดกิ่งเรียกก็เราก็เข้าตามตอกออกตามประตูนะฮะเราก็มาแบบมีมารยาทนะครับเพื่อที่ จะ ไปออกรายการเพื่อการขอขมานะฮะ อันนี้เราก็มาตอนนี้ก็เหลือรอเจ้าที่สายตรวจครับเพราะว่า อันนี้มันมันเราเราแจ้งความได้ใช่ป่ะ เพราะมันเป็นหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทกับพรบคอมพิวเตอร์นะครับเป็นเป็นหมิ่นประมาทกับพรบคอมพิวเตอร์
ก็ไม่
เรามาเรามาดีครับเราเรามาคือพี่พี่ก็เป็นตัวแทนของคุณบอลนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนของครอบครัวของ
เป็นพี่ชายเลยไม่ได้เป็นตัวแทนนะเป็นพี่ชายเลย
เอ่อ เพื่อมา บอกกล่าวกับคุณโสพลนะครับเพื่อที่จะต้องทำอะไรบ้างนะฮะ นะครับ ตอนนี้เราก็ได้แต่เฝ้า เมื่อสักครู่มาถึงแล้วนะฮะมา มามาก็มีคนอยู่นะครับ มีคนอยู่แต่ว่า ไม่ยอม ไม่ยอมเปิดประตูนะครับพี่เจี๊ยบโทรมาเบอร์วัดแล้วเขาเดี๋ยวเขาเข้ามา
เฮ้ยเกียวเข้ามาเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวให้เขานั่งอยู่ในรถ นะครับตอนนี้ก็
คุณโสพลครับลงมาคุยกันหน่อยครับ
นะครับขอบ สวัสดีคนดูทั้ง
เรามาดีนะครับเรามาดีนะครับ
ห้าร้อยสี่สิบคนนะครับ
เรามาดีนะครับ
ตรงนี้เราเราตอนนี้คือเรามีแค่ว่ามารอบอกกล่าวกับเขาแค่นั้นเองเพื่อ เพื่อที่จะแจ้งให้เขาทราบว่าเราต้องไปขอขมาเขานะครับ ก็เป็น เป้าหมายที่
เราต้องการแค่นั้นเองเรา
เอฟ ซี ของพี่โรเบิร์ตบอกมา
เราไม่ เรา เราไม่ต้องการมีมีเรื่องหรือมีปัญหานะครับเราต้องการให้เขาอยากจะทราบว่าเขาด่าเพื่ออะไรนะครับคนเสียชีวิตไปแล้ว
ใช่ครับ เรามาดีใช่ใช่ครับพี่เรามาดีเรามาเรามาแค่มาเชิญครับใช่ครับถูกต้องครับพี่
เราอยากมาถามว่าด่าเพื่ออะไร นะครับคนตายคนเสียชีวิตไปแล้วไปด่าเขาเพื่ออะไรเขาไม่ได้เอาเงินคุณมาจัด
พี่เล็ก
นะครับเขาไม่ได้เอาเงินคุณมาจัด
พี่เล็กเอ่อเขาไปวิ่งเขาไปวิ่งเขาดันไปวิ่งอยู่
คุณด่าครอบครัวเขาด่าเขาเขาคนตายเขาเสียประตูนี่พี่ประสานพุ่งกลับนะ
ตรงโรงพยาบาลธนบุรีอ่ะเส้นข้างหลังมันรถติดไงเขาไม่ได้วิ่งแบบวัดไง
เอานี่มา
ถูกถูกครับบอกบอกเขาแล้วครับพี่ส่งส่งเบอร์ให้แล้วครับพี่บอกเบอร์ให้แล้วครับพี่ครับครับ ที่ตอนนี้มากันก็เป็นพวก เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี พี่โรเบิร์ตก็มายืนรอกันนะได้ทราบข่าวกับทางป๋าชูนะครับว่า
นั่นรถสายตรวจป่ะไม่เยอะ
จะเข้ามา
ใช่ป่ะ
ตอนนี้เราก็รอเจ้าที่สายตรวจนะครับ
ปิดไฟ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอเจ้าที่มาให้เจ้าที่เชิญ ชัดเจนนะครับเสียงขอบพระคุณมากครับชัดเจนครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามีอะไรเราก็จะ
ครับ
อันนี้
สอง เค แล้ว
ครับเดี๋ยวเราก็จะติดต่อผ่านไปนะครับเราไม่ต้องการทำอะไรเขาเลยแค่เขาออกมาขอโทษครอบครัว อ่าน้องโรเบิร์ตสายควันนะครับมาขอโทษแค่นั้นพอเราต้องการแค่นั้นเองครับ คือคนตายไปแล้วคุณไม่ชอบคุณก็อย่าไปโพสต์ด่าเขาไม่งั้นเราก็จะแจ้งความ ถ้าไม่ออกมาขอโทษเราก็จะแจ้งความนะครับ เห็นโพสต์ถือปืนด้วยไม่ใช่หรอกรู้ว่านักเลงไง เออผม
ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมคลิปค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะคะ